อักตุบ ฉันเขียน อัมซะ ฉันลบ อากูม ฉันยืน อัมชีน ฉันเดิน อัลบิส ฉันใส่เสื้อ อักละ ฉันปิด อนาม ฉันนอน อัสไตกิด ฉันตื่น อัจลิช ฉันนั่ง อัดคุล ฉันเข้า อักรุช ฉันออก อัฟตะ ฉันเปิด อักเราะ ฉันอ่าน อุฟเกียร ฉันคิด อัลอับ ฉันเล่น อะมิล ฉันถือ อุนับซิฟ ฉันทำความสะอาด อัลฟะ ฉันยก อัสมะ ฉันฟัง อุวันนี ฉันร้องเพลง